มะม่วงร่วงหมด ลูกนี้โตมากครับผม เมื่อคืนพายุ ฝนกระหน่ำ อย่างแรงเลยเมื่อคืนช่วง ตีสอง ตีสองห้าสิบมาหาตีตีสามนะครับผม พังหมด อันนี้กระท่อมพ่อผมพังหมด เดี๋ยวตอนเย็นเลิกงานผมค่อยจะมา ดูแลซ่อมแซมแก้ไข เดี๋ยวมาดูชมกันก่อน อันนี้จะได้ขายเป็นชุดนี้นะครับผมเพราะว่า ผมจะไปทำงานในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วเดี๋ยวไม่ได้อยู่บ้าน อันนี้เป็นไม้รากแก้วนะครับผมเป็นไม้เพาะเมล็ดนะรากสวยนะตัวนี้โครงสร้างสวยเป็นไม้ดอกซ้อน อันนี้โดนฝนกระหน่ำก็เลยไม่สวยอันนี้ อนาคตเป็นไม้ใหญ่ไม้สวยแน่นอนนะตัวนี้ไม่ต้องห่วงอนาคตไม่ต้องห่วงเพราะเป็นไม้เพาะเมล็ด กิ่งใหญ่ๆอวบหรือเราจะไปตัดแต่งเสียบได้หมดนะต้นนี้ อันนี้โดนพายุฝนเมื่อคืนต้นนี้อันนี้เป็นไม้เสียบนะ ต้นนี้ก็เป็นไม้เสียบ ชุดนี้ ต้นนี้เขาจะแพง ก็แล้วแต่นะครับผมก็เอาราคาแพงอยู่นะเพราะว่าต้องการใช้ตังค์ในช่วงนี้ ก็เผื่อจะช่วยเพราะต้นนี้อย่ามีมูลค่านะเพราะว่าเป็นไม้เพาะเมล็ดจะโตไว เอาไปเป็นไม้ใหญ่เลี้ยวเลี้ยงไม่นานก็เป็นไม้โตๆดูสวย สี่ร้อยแปดสิบบาทนะชุดนี้แพง จะแพงเพราะต้นนี้นะสี่ร้อยแปดสิบบาทครับผมชุดนี้ อันนี้ดอกร่วงหมดเลย ดอกชั้นเดียว อันนี้ดอกจะยืดนะต้นนี้ดอกจะดกนะ อันนี้รากสวยด้วยต้นนี้โครงสร้างสวยต้นนี้สี่ร้อยบาทนะ สี่ร้อยบาทต้นนี้ไม้ธรรมชาติรากอ่าธรรมชาติรากสวยแล้วก็ เป็นโขดที่สวยแล้วก็ ดอกสวยดีนะ แต่จริงๆเขาร่วงหมดแล้ว ตัวนี้สี่ร้อยอันนี้ชุดนี้สี่ร้อยแปดสิบบาทสามต้นนี้ครับผมอันนี้จะ ไม่แพงนะหากเราชอบไม้แบบนี้ไม้ความเล็บ อันนี้ดอกขาวได้สวยนะดอกตั้งสวย ก็เช้านี้มาเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ